สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo จะพาทุกทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ Evergrande เมื่อยักษ์อสังหาจีนล้ม โลกจะสะเทือนหรือไม่ ซึ่งอาจารย์ท่านได้เขียนเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตกใจให้กับแวดวงอสังหาและทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ ข่าวเกี่ยวกับบริษัท Evergrande Group บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศจีน ในด้านของยอดขายกำลังจะผิดนัดชำระหนี้ และอาจจะต้องประกาศล้มละลาย ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ทำให้เกิดการปั่นป่วนไปทั่วตลาดการเงินและตลาดหุ้นของจีนและโลก เหตุผลก็เพราะว่านี่คือบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่มีหนี้น่าจะมากที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งโดยคาดว่าจะมีหนี้ถึง สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบ ล้านล้านบาทไทย การล้มละลายจะทำให้บริษัทเจ้าหนี้ทั้งที่เป็นซัพพลายเออร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้จำนวนมากล้มไปด้วยหรือไม่ นอกจากนั้นราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนจะตกต่ำลงจนก่อให้เกิดปัญหาตามมามากน้อยแค่ไหนและสุดท้ายแล้วก็คือจะเกิดวิกฤตทางการเงินและตลาดหุ้นอย่างที่เคยเกิดขึ้นในไทย เช่นกรณีต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และในโลกอย่างในกรณีของซับไพรม์ในสหรัฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่จะคุยกัน ผมคิดว่าสถานการณ์การล้มละลายของ Evergrande นั้นน่าจะมีความคล้ายคลึงกับ Lehman Brothers บริษัทการเงินที่เข้าไปปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่เข้าไปเล่นเก็งกำไรจากการซื้อขายบ้านผ่านตราสารการเงินที่เป็นหนี้ที่มีบ้านเป็นหลักประกัน โดยคนที่เข้าไปซื้อบ้านนั้นจำนวนมากไม่ได้มีฐานะหรือรายได้เพียงพอที่จะซื้อบ้าน แต่ซื้อเพราะมีสถาบันปล่อยกู้ให้ พวกเขาซื้อเพราะเห็นว่าบ้านมีราคาเพิ่มขึ้นเร็ว ถ้าผ่อนไม่ไหวก็สามารถขายต่อมีกำไร Lehman Brothers ก่อนที่จะล้มละลายมีการกู้เงินและสินทรัพย์ประมาณ หกแสนล้านเหรียญ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านบาทไทย หรือคิดเป็น สอง เท่าของ Evergrande ในวันนี้ แต่มีทุนเพียง สองหมื่น ล้านเหรียญ หรือมีหนี้เป็น สามสิบ เท่าของทุน ดังนั้นในทางเทคนิคแล้ว ถ้าราคาของอสังหาริมทรัพย์ลดลงแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เงินทุนก็จะหายไปหมดล้มละลายทันที และนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาแตก นั่นคือคนไม่มีปัญญาผ่อน และต้องถูกบังคับขายอสังหาริมทรัพย์ทิ้ง ซึ่งทำให้ราคาลดลงและทำให้คนที่ยังผ่อนอยู่ก็ขายต่อเนื่องกันเป็นทอดๆ ในกรณีของเลแมนนั้น วิธีการให้กู้ที่กล่าวถึงนั้น ที่จริงเป็นเรื่องของการออกตราสารหนี้มาแทนเงินกู้คุณภาพต่ำ เรียกว่าซับไพรม์ที่ซับซ้อนมาก และมีการขายตราสารเหล่านั้นออกไป ซึ่งก็มีสถาบันการเงินอื่นซื้อต่อและขายต่อไป ว่าที่จริงตราสารเหล่านั้นไม่ใช่ออกเฉพาะโดยเลแมน แต่มีสถาบันการเงินอื่นออกกันมากมายเป็นระบบ มันเป็นเครื่องมือการลงทุนที่แปลงจากการปล่อยกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านอยู่อาศัยของคนทั่วๆไป มาเป็นตราสารทางการเงินที่เอาไปซื้อขายกันในตลาดคล้ายๆกับหุ้นหรือพันธบัตร ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องซึ่งส่วนใหญ่ก็คือสถาบันก็เจ๊งหรือขาดทุนมหาศาลไปด้วย เมื่อฟองสบู่อสังหาแตก ซึ่งคนที่จุดประกายก็คือ Lehman Brothers ในกรณีวิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ของไทยเองนั้น ภาวะอสังหาริมทรัพย์ที่ร้อนแรงมากก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น น่าจะเกิดจากการที่เศรษฐกิจไทยกำลังเติบโตสูงมาก คนรุ่นเบบี้บูมที่กำลังมั่งคั่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เริ่มแต่งงานและมีลูกเล็ก จึงต้องการที่อยู่อาศัยที่เป็นของตัวเองมากขึ้น คอนโดมิเนียมซึ่งเป็นของใหม่ที่คนไทยไม่คุ้นเคยก็เกิดขึ้นในช่วงนั้น ดังนั้นอสังหาริมทรัพย์จึงบูมมาก มีการเปิดโครงการที่เปิดให้จองเพียงวันเดียวก็มีคนจองหมด และคนที่พลาดจะต้องไปซื้อใบจองต่อจากคนที่อาจจะไปเข้าคิวรอตั้งแต่ตีสี่ บริษัทอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมากมายและขยายงานอย่างรวดเร็ว โดยอาศัยการกู้เงินจำนวนมากจากสถาบันการเงิน โดยเฉพาะที่เป็นบริษัทเงินทุน และเงินที่กู้ในช่วงนั้นจำนวนมากก็เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินบาทมาก โดยที่ผู้กู้เองก็ไม่วิตกว่าค่าเงินบาทจะลดลง แล้วตนเองจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะแบงก์ชาติใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่อย่างไรก็ตามเมื่อภาวะเศรษฐกิจของไทยชะลอตัวลงอย่างแรง อานิสงส์จากการส่งออกที่มีปัญหาไม่สามารถแข่งขันได้ เพราะค่าเงินที่แข็งเกินไป ประกอบกับการลงทุนที่ขาดประสิทธิภาพ เพราะลงทุนมากเกินไปในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนเพียงพอ ส่งผลให้ฐานะการเงินของประเทศมีปัญหา เกิดการขาดดุลการค้าและดุลการชำระเงินอย่างหนัก จนเงินสำรองเงินตราต่างประเทศเนี่ยแทบจะหมดรัฐบาลจึงต้องยกเลิกการกำหนดค่าเงินคงที่และลดค่าเงิน ซึ่งส่งผลให้ธุรกิจโดยเฉพาะคนที่กู้เงินดอลลาร์มีปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลได้ และนั่นก็ส่งผลต่อถึงสถาบันการเงินผู้ปล่อยกู้ที่ต้องล้มตามไปด้วย ดังนั้นกรณีของวิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น อสังหาริมทรัพย์เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดวิกฤต ไม่ได้เป็นตัวหลักอย่างในกรณีของซับไพรม์และในทั้งสองกรณีนั้นมีความเกี่ยวโยงไปถึงระบบสถาบันการเงินสูงมาก วิกฤตเศรษฐกิจและตลาดหุ้นนั้น ถ้ามองย้อนไปในอดีต ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดจากสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นตัวเชื่อมโยงกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งระบบ ถ้าสถาบันการเงินถูกกระทบโดยเฉพาะจากการที่ลูกหนี้มีปัญหาซึ่งอาจจะทำให้สถาบันการเงินล้มละลายผู้ให้กู้หรือผู้ฝากเงินขาดความไว้วางใจก็จะถอนเงินออกทำให้สถาบันการเงินขาดสภาพคล่องและก็จะล้มละลายทันทีและการล้มละลายของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งมักจะทำให้เกิดปัญหาต่อสถาบันอีกแห่งหนึ่งด้วยเพราะสถาบันการเงินต่างก็มักจะมีรายการกู้ยืมระหว่างกันจำนวนมากสถาบันการเงินที่ไม่มีปัญหาในช่วงแรกก็จะมีปัญหาตามมาเป็นลูกโซ่และแน่นอนว่าถ้าสถาบันการเงินทั้งระบบมีปัญหาเศรษฐกิจทั้งระบบก็มีปัญหาผลก็คือเกิดความเสียหายทั้งระบบกลายเป็นวิกฤตระดับชาติหรือบางครั้งนานาชาติการขาดสภาพคล่องทางการเงินจึงเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่ก่อให้เกิดวิกฤตได้ง่ายในกรณีของ Evergrande นั้นบริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนซึ่งมีการเติบโตร้อนแรงมาต่อเนื่องยาวนานอานิสงส์จากการที่จีนมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วมากที่ทำให้คนจีนมีรายได้มากขึ้นมากและต้องการซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่แค่อยู่อาศัยแต่ถือเป็นการลงทุนด้วยดังนั้นอุตสาหกรรมก่อสร้างที่อยู่อาศัยและอสังหาริมทรัพย์อื่นๆจึงเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากและมีสัดส่วนใน จี ดี พี สูงมากถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และลูกหนี้เงินกู้ของธนาคารจำนวนมหาศาลก็เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจนี้อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นของราคาของอสังหาริมทรัพย์ก็ทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่อาจจะเป็นฟองสบู่ในหลายๆเมืองและนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่ามีโอกาสที่ฟองสบู่อสังหาจีนอาจจะแตกได้ในวันหนึ่งและถ้าฟองสบู่แตกก็มีโอกาสที่เศรษฐกิจจีนอาจจะเกิดวิกฤตอย่างที่เคยเกิดในหลายแห่งทั่วโลกการผิดนัดชำระหนี้ของ Evergrande ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศและมีหนี้มหาศาลนั้นหลายคนคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวจุดประกายให้เกิดวิกฤตตามมาถ้าไม่มีคนมาช่วยมาแก้ไขไม่ให้บริษัทล้มละลายซึ่งจะส่งผลต่อคนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากรวมถึงสถาบันการเงินและนักลงทุนของบริษัทนาทีนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะมีใครนอกจากรัฐบาลจีนที่จะสามารถเข้ามากู้หรือแก้ไขปัญหานี้ได้ในส่วนตัวผมเองนั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นไปน่าจะออกไปในแนวทางดังต่อไปนี้ข้อแรกก็คือผมคิดว่า Evergrande น่าจะไม่รอดเมื่อคำนึงถึงนโยบายของสีจิ้นผิงเมื่อเร็วๆนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปจากการที่เน้นทุนนิยมและเอื้อต่อธุรกิจขนาดใหญ่มาเป็นการเน้นสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชนดังนั้นผมคิดว่ารัฐบาลจีนคงปล่อยให้ Evergrande ล้มละลายและรัฐบาลก็จะดูแลแค่ลูกค้ารายย่อยที่ซื้อบ้านของบริษัทส่วนเจ้าหนี้รายใหญ่โดยเฉพาะที่เป็นสถาบันการเงินและนักลงทุนในตลาดทุนก็จะต้องรับผิดชอบความเสียหายกันเอง ข้อสองก็คือผมคิดว่าสถาบันการเงินส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าหนี้นั้นน่าจะมีจำนวนมากและไม่น่าจะมีรายไหนที่จะปล่อยกู้มากจนเสียหายหนักขนาดที่จะล้มได้อันเนื่องมาจากความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับ Evergrande รวมถึงซัพพลายเออร์ซึ่งก็น่าจะกระจายไปมากเช่นเดียวกันดังนั้นการล้มต่อเนื่องน่าจะมีน้อย และสุดท้ายก็คือฟองสบู่ของอสังหาริมทรัพย์จีนนั้นคงไม่แตกเพราะ Evergrande เจ๊งผมคิดว่าอุตสาหกรรมอสังหาของจีนใหญ่กว่าขนาดของ Evergrande มาก ราคาของอสังหาอาจจะปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อยเมื่อมีการชำระบัญชีคือการตัดขายสินทรัพย์ทั้งหมดอย่างรวดเร็วซึ่งแน่นอนว่าในราคาที่ลดลงแต่เนื่องจากสภาพคล่องทางการเงินของจีนซึ่งก็น่าจะคล้ายสถานการณ์ของโลกที่สูงมากในช่วงนี้ก็น่าจะทำให้มีคนต้องการซื้ออสังหาที่ถูกเทขายออกมามากผลก็คือคนที่ถือทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่อาจจะไม่ได้ขาดทุนรุนแรงและก่อให้เกิดปัญหาขึ้นทั้งระบบ ดังนั้นข้อสรุปของผมก็คือ กรณีของ Evergrande ไม่น่าจะก่อวิกฤตอะไรต่อเศรษฐกิจและตลาดทุนของจีนและของโลก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor ซึ่งศึกครั้งนี้ของ Evergrande และโลกและจีนนั้น โดยบทสรุปของอาจารย์ทำให้เบาใจและสบายใจขึ้นมากเลยนะคะว่ากรณีของ Evergrande จะไม่ส่งผลร้ายหรือว่าก่อวิกฤตใดๆกระทบจนเป็นโดมิโนที่มากระทบบ้านเราได้ อันนี้ก็ถือว่าเบาใจได้เปราะหนึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถวางใจได้เพราะเอาจริงๆแล้วถามว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีขึ้นมากไหมเราก็เห็นกันอยู่ทุกท่านตอบได้ตอบมาดังๆได้แต่จิมไม่สามารถพูดออกไปได้เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความคิดเห็นของเราน่าจะตรงกัน เราเห็นอยู่ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง และถ้ามีกรณีอื่นๆมากระทบในช่วงนี้จิมว่ามันเปราะบางเหลือเกินจริงๆเปราะบางมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือยังไงคะลงทุนอย่างมีสติและ มีเงินสดไว้ในมือดีที่สุดสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกทุกทุกท่านเนี่ยโชคดีในการลงทุนอย่าลืมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยค่ะวันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ